สวัสดียามมื้อเช้าเด้อพี่น้อง พี่น้องทุกคน ปีใหม่แล้วเนาะ หนาวพี่น้อง หนาวใส่ปีใหม่เนาะ เทิงกินกาแฟเทิงสิกินข้าวจี่พี่น้อง ข้าวจี่สองก้อนสองตายายพี่น้อง มันชวนกินเนาะพี่น้อง มันหนาวแหม ก้อนหนึ่งทาไข่พี่น้องของยายจิ๋ว ก้อนหนึ่งอัน พ่อบ้านเราบอกว่าให้ทาปลาแดกให้เราว่าซั่นโอ้ยพี่น้องเคยกินบ่นี่ที่ทาปลาแดก เดี๋ยวหาแนวมาทาก่อนพี่น้อง อ้าวพี่น้อง เฮ็ดตามใจเราก่อน ปีใหม่พี่น้องปีใหม่ เคยกินบ่พี่น้อง เฮ็ดขายซะบ่หือ ข้าวจี่สูตรทาปลาร้า มีผู้ซื้อบ่หือพี่น้องข้อยเคยชิมนำเลาอยู่พี่น้อง มันเป็นนัวเนาะ มันเป็นนัวๆเป็นกำๆมันถืกไฟเนาะข้าวจี่ ปลาแดกถืกไฟมันก็แซ่บอยู่เด้พี่น้องมันก็แซ่บอยู่ผู้มัก แซ่บอยู่ เจ้าตู่เราบ่อยู่มื้อนี้เราไป อุ้มไก่ไปแล้วพี่น้อง ปีหนึ่งตีเทื่อหนึ่งว่าซั่น เลี้ยงไก่นี่แหละพี่น้องเพิ่นเพิ่นมักไก่ตีเพิ่นมักแต่ใด เพิ่นก็เลยอุ้มไปนี่ ข้างบ้านพี่น้อง แนวเพิ่นมัก แต่ว่าอุ้มตลอดเวลาหมดปีเลยก็บ่ไหวเนาะพี่น้องเนาะ บ่ไหวปีใหม่ยายจิ๋วก็เลยปล่อย มาพี่น้อง กินนำกัน วันนี้เขา เขาเหลือติบพี่น้องยายจิ๋วก็เลยเอามาปั่นกี้ อืมหอมอยู่ อืมกับกาแฟพี่น้อง เอาเรื่องเขากี้ ไอ้จิ๋วเฮ็ด ยูทูป ใหม่ๆปีกายนี่พี่น้องหนาวปีกาย ความตั้งใจยายจิ๋วเนาะมาเฮ็ดข้าวจี่ข้าวจี่ แบบข้าวมุ่นนะมุ่นข้าวเหนียวก่อน แบบสูตรขายเลย พี่น้องเอ้ยยายจิ๋วเฮ็ดดีหมดทุกอย่าง แบตเตอรี่ยายจิ๋วแบตเตอรี่โทรศัพท์พี่น้องเอ้ยพาพี่ เฮาก็เฮ็ด ยูทูบ ใหม่ๆเฮาก็บ่ค่อยได้ระวังหยังเนาะ เฮ็ดมาจนอยู่ขั้นตอนการปิ้งพี่น้อง แบตหมด บ่สมบูรณ์ สไลด์ภาพก็บ่ได้พี่น้องเพราะว่ายายจิ๋วยังบ่ได้ถ่ายภาพถ่ายหยังบ่ปานใด เป็นอันว่า เสียไปเลย บัดนี้ตั้งแต่นั้นยายจิ๋วก็ยังบ่เฮ็ด ปีนี้ก็ยังบ่เฮ็ดอยู่พี่น้องก็ยังบ่ลงมืออยู่ ว่าเดี๋ยวถ้ายายจิ๋วอยู่ ยามใดพุ่นล่ะพี่น้อง ก็สิเฮ็ดคือเก่า เฮ็ดไปหมดล่ะพี่น้องเวลาเฮ็ด ยูทูป เนาะ มีความรู้หยังก็ ใส่เลย เฮ็ดไปเรื่อยๆ แนวบ่อ้างหน้าต่อไปก็สิได้อ้างหน้าล่ะพี่น้องเอ้ยแม่นบ่พี่น้องอืม อืมมาพี่น้อง ไปเรื่อยๆอ้าวเฮ็ด ยูทูป ก็มีความสุขดีอยู่ดอก สุขแล้วเด้ แฮมละ ปีใหม่ก็บ่มีหยังดอกพี่น้อง ยายจิ๋วก็ หยุด หยุดแป๊บหนึ่งเนาะพี่น้อง สองสามมื้อนี่ล่ะ มื้อนี้ก็สิเริ่มแล้ว หยุดจักหน่อย เซามีแรง แล้วก็สิลงมือเข้าไป ตอบคอมเมนต์เจอเพื่อนๆเนาะพี่น้อง เฮ็ดไปละพี่น้อง พ้อกัน มีความสุขตามอัตภาพ มีหยังก็ลงก็แชร์กันไป มันบ่มีอิหยัง perfect ดอกพี่น้อง มา อยู่ในโลกของ หยังก็การติดต่อสื่อสารกันทั่วโลกเนาะพี่น้อง ยายจิ๋วว่าคุ้มค่าที่สุดเลยการใช้ชีวิต คือยายจิ๋วมารู้จัก ยูทูบ เนาะ ทั้งได้ความรู้ ทั้งได้หมู่ พูดคุยกัน ยายจิ๋วบ่ไปไวเด้ยายจิ๋วไปช้าๆพี่น้อง บ่ไปไวไปไวบ่ได้ ไปช้าๆเนาะเฮ็ดได้เท่าใดก็เอาเท่านั้น ไปไวหลายมัน มันเว้าน้อย ยายจิ๋วมักเว้าหลายๆอ่าเนาะพี่น้องเจอกันนี่ละ ว่างก็มาพ้อกันเนาะค่ะเนาะ สิให้เบิ่งกาแฟยายจิ๋วเด้อยายจิ๋วใส่หยังพี่น้องโสม โสมที่ยายจิ๋วซื้อมา ใส่ลงไปพร้อม เทิงบำรุงเทิงอัน อันนี้เจ้าของเนาะพี่น้อง ก็คือว่าหั่นล่ะแนวมักพี่น้อง ยามใดบ่สบายจักหน่อยนี่ก็เซา เซากินกาแฟบึดหนึ่งพี่น้อง แล้วก็กลับคืนมากินใหม่คือเก่า เซาได้สามเดือนกลับคืนมากินอีกแล้วพี่น้องสองอาทิตย์แล้ว มันหอมเนาะพี่น้องมันหอมกาแฟน่ะ เอาชิมของเรามึงก่อน อืมหอมปลาแดกพี่น้อง อืม ก็แซ่บอยู่ ผู้มักเนาะ แซ่บอยู่พี่น้อง กินไปแก้หนาวพี่น้องโอ้หนาวหลาย อุดรหนาว ตอนบนหนาว พี่น้อง ขึ้นเมืองข่าว โอ้โควิดก็ลามเนาะพี่น้องเนาะ เป็นพื้นที่สีแดงหลายละแต่ว่า เหนือตอนบนอีสานตอนบนนี่ก็เป็นสีเหลืองอยู่ ก็สิได้ระแวดระวังนี่นี่พี่น้องโอ้ ระบาดเทื่อนี้รุนแรงเหลือเกินพี่น้องเอาจังไดกับพี่น้องทุกคนรักษาสุขภาพเด้อจ้าเด้อ ไอ้จิ๋วก็พยายามเตือนอยู่ ครอบครัวเจ้าของ บ่คือเที่ยวก่อนนี่พี่น้องมักง่ายบ่ได้แต่ว่าเที่ยวก่อนเฮ็ดดีดีพี่น้อง อืมระวังพากันระวังดีคือหยังเที่ยวก่อนแต่ว่าเที่ยวนี้รู้สึกละหลวมอยู่ ขนาดเพิ่นว่ามันระบาดระบาดนี่ก็รู้สึกอันนี้อยู่ อืม เอาจ้าจังไดก็ รักษาตัวทุกคนเด้อจ้าเด้ออืม รักษาตัวรักษาสุขภาพดูแลเจ้าของโรคมันหลายเนาะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะคลิปนี้ก็ ทั้งกินกาแฟทั้งกินข้าวกี้ อ่าทักทายกันไปเนาะพี่น้อง ขอให้มีความสุขทุกคนสำหรับปีใหม่เนาะค่ะเนาะสองห้าหกสี่ คิดไว้หวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกคนเพื่อนๆที่เฮ็ด ยูทูบ ก็ อืมขอให้ผ่านทุกคนเนาะแล้วก็ขอให้มีรายได้ทุกคนเนาะจ้ะ อืมสิน้อยสิหลายก็สร้างขอให้มีรายได้ก่อน อืมผ่านก่อนแล้วก็ยามนั้นเราสิคิดหยังก็คิดก็เฮ็ดจั่งค่อยเฮ็ดเนาะพี่น้อง จ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ